ดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ คนไกลบ้านมาพอพี่น้องอีกเด้อเด้อนี่เนาะห่างหายจาก วงการทำคลิปไปโดน หันกล่องไม้ก่อน หันกล่องไม้ก่อน บรรยากาศบ่เหมาะบ้านรก เอาอะไรลูก มาพี่น้องกินข้าว กินข้าววันเสาร์ วันเสาร์ที่เท่าไหร่ วันเสาร์ที่เท่าไหร่มื้อนี้ ยี่สิบสี่บ่ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ กินข้าวกับส้มตำส้มตำใส่น้ำปูนะคะพี่ส้มตำ พี่กองเอเล่อยู่ไหนพี่ ส้มตำใส่น้ำปู เครือเปาะปลาสลิดทอดเนาะค่ะ ปลาสลิดทอด ข้าวปุ้นเล็กน้อยนะคะพี่น้องกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งร้อนๆทักทายวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ นี่โอ้ยโอ้ยเขาเฮียเขาเฮีย นี่ ห่อนห่วยห่วยเห็นปะ มาได้จ้ะกินน้ำกัน โดนแล้วบ่ได้ทักมุเจ้าบ่ได้มาหา อาทิตย์หนึ่งหรือมั้ง ส้มตำเขาใส่น้ำปูน้ำพี่น้องแซ่บ กินซ้ำนี่แหละบ่มีเวียกนอนอยู่บ้านซื่อๆ ระวังโรคระวังภัยในเด้อบ้านเฮาข่อยเห็นข่าวเสมอเสมอข่อยละย้านแทนมื้อเจ้า อ่ะ อืมอืม แล้วกันดูแลรักษาสุขภาพดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม ข่อยนอนเบิ่งข่าวข่อยละคืดนำพี่น้องประชาชนคนไทยเนาะ เห็นอันเมื่อนี้นอนเบิ่งข่าวเบาอันนั้น ที่เราไล่สด ก่อนตายน่ะ ที่ว่าเราป่วยน่ะ คนละคืดอีโตนศาสตร์ อืม อืม โอ้โอ้ ข่อยกับพ่อใหญ่นอนแข่งกันมัดมือมันนี่ หิมะตก ฝนก็ตกหิมะก็ตก นอนแข่งกันมัดมือ ปลาสลิด ใส่เกลือทอด ว่าจะได้ตกปลาไม่ได้ตกดอก หิมะลงเต็มเลย อืม <laughs> เสียงพ่อใหญ่เอี่ยม กินข้าวแล้วแล้วเอี่ยมเอิกเอิก ปลาสลิด บางบ่อ คลิปนี้บ่ตัดเด้อพี่น้องเอาง่ายๆไปเลยคอยซื้อมือคอยขี้ข้านเฮ็ดคลิป คอยถ่ายได้คลิปเก็บเฮ็ดอย่างเดียว อืม คลิปเก็บผักเก็บเห็ดจังซี่ อันนี้แหนม กินบ่หมด ห่อไปกินโรงงานนะกินบ่หมด ข้าวปุ้นต้มแต่มื้อวานจะแข็งจักหน่อยก็บ่ได้อุ่น อืม ยัด ไข่ยัดใส่มาพี่น้อง เฮียนนี่กินตื่นเออกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นแล้วก็กิน หืม เฮ้ย แซ่บ <laughs> ทางนี้ก็โรค หลายโควิด โควิด หลาย แต่ว่า บ่ได้เป็นตาย้านคืออยู่เมืองไทยเด้อพี่น้อง เมืองไทยเป็นตาย้านครับเพิ่น อุ๊ย น้ำตาแตกเผ็ด อืม ฮะ ขออภัย ว่ามันเสียหรอวะ อืม สงสัยสิเสียว่ะพี่น้องกัดเข้าไปกินทะแม่งทะแม่ง ข่อยห่อไปกินโรงงานมันเหลือ ข่อยบ่ได้ใส่ตู้เย็น ว้ายเผ็ด โดนแล้วเขาไม่ได้กินเผ็ด อาทิตย์ อาทิตย์กว่า บ่ค่อยกินเผ็ดคันทำงานบ่ค่อยกินเผ็ด เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าว กลับมาก็เมื่อยเลย น้ำตาแตก ไข่ปลาสลิด อืม อืม พอแล้วพี่น้อง เผ็ด โอเคนะจ๊ะ มาทักทายอีกแล้ว เก็บไปให้กินอีก มาแต่กินข้าวรอบแรกนี่รอบนี้รอบแรกมื้อนี้ เนาะ เดี๋ยวหิวก็กินอีก มื้อนี้กินฮอดตีหนึ่งตีสองพุ่นน่ะเพราะว่ามื้ออื่นหยุด โอเคจ้ะจังใดก็ขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะค่ะจังใดก็ กราบสวัสดีสำหรับ สุผู้สุคนที่ยังคิดฮอดคิดถึงสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านนะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ บ๊ายบาย